สวัสดีครับก็ช่างหนุ่มครับติดตั้งภายในที่คุ้นๆกันใน
แวดวงสามประตู
แวดวงสามประตูนะครับก็
อ่า
สถานที่ตั้งก็จะอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยว
ครับ
นะครับก็ตอนนี้เปิดเป็น ร้านกาแฟเล็กๆนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็
อ่า
มาชิมกาแฟได้นะครับก็ส่วนที่รถที่ผมใช้อยู่ก็สามประตู
ครับ อ่า
นะครับตัวนี้ก็ ภายในตุ๊กแก
เจ๋งยังไงพี่ตุ๊กแกนี่มันมี
นี่ก
ชีวิตความเป็นอยู่ของมันยังไง
็
<laughs> มันถึงแพงเหลือเกิน
มันก็ถือว่าชั่วโมงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนอยากจะมีนะครับ
ครับโอ้นี่ตุ๊กแก
ผมเองก็เอาผ้าปิดไว้นะครับเวลานั่ง
อ่ะ
<laughs> กลัวมันซีดนะครับ
เรามาแจงเรื่องแบบว่าตุ๊กแกว่าราคาตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างพี่อัปเดตหน่อย
อันนี้ก็ แล้วแต่ คนที่
แล้วแต่ผู้ขาย
เขาขายนะครับ
แต่ตอนนี้แผงประตูอย่างเงี้ยอย่างของพี่หนุ่มเนี่ย
ส่วน
วันนี้16,900แล้วเขาก็ขายแล้วด้วย
ใช่ครับ
อ่านะฮะ
ราคาตอนนี้ไปไกลแล้ว
อ่าครับ
นะครับสำหรับคนที่ อยากจะเก็บหรือคิดว่าจะเก็บถ้าราคาเนี่ยมันเราพอใจก็ ซื้อได้
ใช่เพราะมันจะไปไกลกว่านี้ไหมพี่
นะครับ เพราะมันจะไปไกลกว่านี้
อ่า
นะครับก็อันนี้ก็จะ ก็ตามสภาพที่ผมได้มานะครับผมก็มาอัพไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาเริ่มการติดตั้งภายในตัวนอกก็เริ่มจากรถตัวเองนี่แหละครับ
<laughs> ครับผม ฮะ ครับ
ก็ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
คันนี้เลยพี่เริ่มจากคันนี้เหรอ
นะครับมันเป็น first ใช่ครับมันเป็น first คันแรกของผมที่ผมรับติดตั้งเอง
ครับ
นะครับผมทำเองนะครับเริ่มจากรถตัวเองนี่แหละครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ มาทำให้ลูกค้านะครับตอนนี้คันนี้ก็ดำหมดแล้ว
อ่าภายในดำหมดแล้วอ่ะดูจากด้านหลังหน่อย
ครบแล้ว ครับภายในดำหมดแล้วนะครับ อันหลังนะครับ
ภายในนี่ด้านหลัง อ่ะพี่ก่อนเปิด
เอ้ย
อ่ามี MOeMAG โลโก้นี่ไม่ได้เลย
มีนะครับมีนะครับมีโลโก้โมยแม็กอยู่
นะครับ ท้ายพี่ท้าย
ท้ายนี้จะเป็น ยาวครับ
อ่า
ที
หายาก
่ ใช่ครับสเปคอเมริกาที่เขาหากันอยู่นะครับ
ราคาเป็นไงพี่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ราคาก็ผมว่าน่าจะ ทะลุ7 8 9แล้วนะ
โอ้โห
<laughs> อะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะครับ
นะฮะ ครับนี่คือท้ายยาว
ใช้ยาวนะครับ
อเมริกาอ่ะ มาดูท้ายอีกที หางหลังนี่เป็น backyard
Backyard นะครับ backyard ปลอมนะครับ
อ่า
ใส่ไว้ให้ดูเต็ม
<laughs> อ่ะนี่ของหายากไหม
อะไร อันนี้ก็จะยังไม่เชิงยากเท่าไหร่นะครับเป็นธรรมดา
ธรรมดา ก็เป็น Honda Access
แอสเซทธรรมดานะครับถ้าหายากจะอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นเหมือนเป็นกล่องลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องหลังแท้
อ่า อ่า ครับ นี่คือดำแท้หมด
เป็นชุด ดำแท้หมดนะครับอันนี้คือครบแล้ว
ครับ
ครับ
โอ้นี่
ชุด เบลหลังดำ
ครับ
ครับ ใช้งานได้
อ่านี่
นะครับ กล่องหลังก็จะเป็นดำ
กล่องหลังเป็นไงพี่กล่องหลังนี่
ก็จะเป็นพรม สีดำ
ตัวข้างหลังอ่ะผมว่าหลายคนตอนนี้มองหาภายในตัวนอกแบ็คไลท์หลังการเลือกซื้อภายในตัวนอก ดูไงบ้างอ่ะอย่างเช่นข้างหลังอย่างเงี้ยต้องดูไงบ้าง
แบ็คไลท์นะครับ
ใช่
ก็ ต้องขึ้นอยู่กับสภาพของคนขายนะครับแล้วก็ดูกิฟด้านในนะครับ
ครับ
เวลา
อ่า
เราจะมาใช้ก็ขอให้มันหักเยอะ เพราะว่าอายุใช้งานมันค่อนข้าง
อ๋อถ้ากิฟไม่ครบก็คือมันก็ตบไปแล้วมันก็
ก็ตบได้ล็อกได้นะครับ แต่ว่าวิ่งหรือว่าบิดตัวอาจจะมีเสียงดังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า เสียงดังบ้าง
แต่ว่าใช้ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่ประมาณ
ครับ
5-6 ตัวมันก็ยังยึดได้อยู่
ครับ
นะครับ
รอยเลยนี่ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
ไม่ใช่ปัญหาครับบิวได้ครับ
อืม รอยนี่บิวได้
มี บางสำนักเขาก็รับบิวอยู่นะครับส่วนใช่ครับ
รับมีอยู่
ส่วนผมก็จะรับ
ติดตั้ง
ติดตั้ง
ครับ
นะครับ
แล้วแบบของอะไรที่มันแบบถ้ามันมาไม่ครบมันจะต้องดูแบบภายในอย่าง ตัวไหนอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ส่วนมากนะครับก็ขอให้มันมาแบ็คไลท์
ที่แบบต้องดูให้ครบ อ่า
แล้วก็ตัวชุดเบาะ3ชิ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็รองกล่องตัวเล็กซึ่งเรามอง
ลองกล่องตัวเล็กอ่าฮะ
มันจะอยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่ก็ติด หมุด อันนี้หมุด
โอ้ตัวนี้
ครบเลยครับ มีหมุดด้วย
ตัวนี้ครบโอ้ย
นะครับ มันก็จะมีกล่องรองกล่องตัวนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้า
ลองกล่องคือตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ส่วนมากมาไม่ค่อยมีเหรอหรือ
ใช่ครับมัน
ต้องดูให้ดี
ต้องดูให้ดีว่ามีชิ้นนี้ไปด้วยไหมนะครับ
อ่า
เพราะมันเอาไว้วางกล่องที่เราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วให้มันระดับเราจะได้ไล่ระดับได้
อ่า ครับ
นะครับ ส่วนสำคัญก็คือรองกล่องชิ้นหลังก็จะชิ้นนี้
ชิ้นหลังนี่อีก
ก็ต้องมีมาด้วยนะครับแต่ถ้าให้ดีมีหมุดมาด้วยยิ่งดีใหญ่เพราะว่า
อ่า หมุดโอ้โหนี่หาดูยาก
หายากครับ อันนี้
ต้องมีหมุดมาด้วยนะฮะจะดีใหญ่เลย
มีหมุดมาด้วยจะดีมาก เพราะว่าหมุดตัวนี้ก็คือเอาไว้ล็อก
ครับ
อย่างนี้นะครับ ไม่ให้กล่องมันกระเด้งเราก็จะบีบล็อก
อ่า
นะครับ หน้าที่การทำงาน
โอ้โหแล้วตัวนี้ก็มีเหรอ
อันนี้สลักครับ อันนี้ไม่ใช้เราก็ดึง
อ่า อ้าวเหรอ
ถอดได้ นะครับ
ไม่ค่อยเห็น
ก็ส่วนมากใครที่มีกล่องหลังก็จะมีอยู่แล้วครับแต่ว่า
แล้วเหรอ
ไม่เคยถอดกัน
อ๋อไม่ได้ถอดกันนะถอดมาก็จะเป็นอย่างนี้
นี่ครับ ถอดมาก็จะเป็นแบบนี้
ครับผม อันนี้ก็จะมีเชือกอยู่
สามารถใช่ก็จะมีเชือกเราก็ปลดเชือกออก
ครับ
มันก็จะเป็นกระบะห้องท้ายเรียบๆออกมา
อ่า
เชือกนี้ปลดได้นะครับ
ครับผม
ปึ๊บ ยกออกมา
อ่า
ก็จะเป็นที่วางของ
ส่วนมากก็จะเหลือแค่อันนี้ <laughs> กล่องข้างในไม่มี
ส่วนมากก็จะมีฝามาให้
<laughs>
ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มีมาก็แล้วกัน
ขอให้มีมา
ครับ
เนียนๆก็คือโอเคดูพวกอย่างนี้แล้วพวก detail พวกนี้ต้องมาครบไหม หรือว่า
Detail พวกนี้ก็
หาได้
ควรจะมีมานะครับ แต่ตอนนี้มันก็จะมีงานบางที่บางคนเขาทำงานไฟเบอร์ไว้
ครับผม ครับ
ก็ยังพอมาทดแทนกันได้
อ่า โอเค
แต่ถ้าดีก็ขอให้มันมาให้ครบตามรูปเนี่ยนะครับ
มาให้ครบก็จะดีใจกว่า
ดีที่สุด นะครับ
ดีที่สุดนะฮะ ถ้าอย่างตุ๊กแกก็คือสีดำสีดำจะแพงกว่าสีเทาไหมฮะ
ใช่ครับ สีแพงกว่าครับแกก็ top แล้วนะครับ
สีดำก็จะแพงกว่านะใครมีสีดำก็
ใช่ครับ โอนออกทั้งดำทั้งหมดนะครับ
อ่า
ราคาก็จะสูงหน่อย
ใครมีสีเทาก็ไปพ่นเอา
บิวได้
<laughs> ดูได้โอเคพี่อ่ะในส่วนของโซนด้านหลังวิทยุพี่ลำโพง
วิทยุก็ของผมจะเป็น ตรงรุ่นหมดแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ยกเว้นอย่างเดียวคือ ลำโพงที่อยู่ด้านหลังจะไม่ตรง
อ่า
นะครับส่วนอย่างอื่นตรงหมดแล้ว
วิทยุ
tweeter แผงประตูนะครับ
ใส่หมดเรียบร้อย
ใส่หมดเรียบร้อย
สักเพลงไหมพี่ขอสักเพลงนะ
สักเพลงก็ต้องเดี๋ยวลองดูนะครับ อัน
นี่ครับ นี่
นี้ก็จะเป็น วิทยุในยุคนั้นเลยนะครับเป็น mini disc
อ่า
ของผมจะไม่ใช่ตัว Gutter แท้นะครับตัวนี้
ครับ
front ตัวนี้จะเป็น Kenwood
อ่า
ตรงรุ่นในยุค 90 นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น mini disc ผมก็หา mini disc ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าอันนี้ก็คืออาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่จะมีสาย
อ่าครับ
เสียบของ iPhone มาด้วยนะครับเราก็เปิดจาก iPhone นะครับ
ก็คือสุนทรีจัดได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหลำโพงก็ดีนะ
ก็เสียงค่อนข้างจะ ครบนะครับ
ออกหมดนะ
ออกหมดนะครับ
ทวิต
tweeter ลำโพง
ครับ
ครับ
ออกหมดนะฮะโอ้โห
ออกหมดนะฮะ แล้วก็ด้านหลัง ของ Gutter นะครับก็จะดังด้วยนะครับเราก็บอก อึ๊บ นี่ครับด้านหลัง
แล้วมีอะไรเลยพี่
อันนี้ก็คือ sub box ที่บอกนะครับแต่ว่ายังไม่ตรงรุ่นอันนี้เป็น
ครับ อันนี้เป็นแบบชอบส่วนตัว
ใช่ Criteria เหมือนกันแต่ว่าเป็นของ Pioneer คล้ายๆกันแต่ยังไม่ใช่
อ่า
นะครับยังไม่ใช่ของแท้
บอกพี่หนุ่มว่าใส่เครื่องเสียงด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็น
อ่า
Gutter ที่ ของแท้นะครับไม่ใช่ลำโพงโมก็จะเป็น ตรงรุ่นเลยนะครับชุดนี้
อ่า
ถ้าเรามองเห็นนะครับอันนี้จะเป็น เขาเรียกเดิม
ครับ
เดิมแท้ๆนะครับอันนี้ใช้งานได้ด้วยนะครับอันนี้ยังเป็นลำโพงเดิมของเขา
มีกรอบมีอะไรพวกนี้นะหาซื้อต้องเอากรอบมาด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเบ้าซับเสียง
ครับ
นะครับให้เสียงมันออกมาไม่กระจายออกนะครับ
อ๋อ
หน้าที่ของมัน นะครับมันจะ
ครับ
ส่งสัญญาเขาเรียกอะไรช่องเสียงมันจะออกมาตรงๆไม่กระจายออกไปไหนนะครับเขาถึงเรียกว่าเบ้าซับเสียงนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นลำโพงตัวท็อปกันแล้ว Gutter ท็อปที่ยังใช้งานได้นะปัจจุบันนะครับที่อายุ
อ่า
20-30 ปีก็ถือว่า ยังโอเค
ครับ
นะครับถือว่าเนียนเนียนอยู่
พี่ นี่คือลำโพงเดิมๆปี90
ใช่ครับลำโพงเดิมๆแต่ว่าถ้าถามว่า
อ่า
แล้วทำไมเสียงมันดีล่ะเสียงมันดังก็มันขึ้นอยู่กับ head unit ตัวนี้นะครับซึ่ง
อ่า ฟอนต์เนี่ยพี่
front นะครับก็
ครับ
head unit ถ้า head unit เราเนี่ยเขาเรียกกำลังมันสูงนะครับ MOSFET มันสูงกำลังสูง
ครับ
มันก็จะขับ เขาเรียกขับเสียงออกมาได้ดี
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องเป็นรุ่นเขาเรียก single head unit ตัวใหญ่ๆเขานะครับ อย่างของ Pioneer ของ Kenwood
ฮะ
อันนี้ที่ผมเกริ่นมานะครับ หรือของ Alpine
ครับ
เสียงก็จะใสนะครับ แล้วถ้าเป็นกำลังวัตต์สูงๆ
อืม
ก็จะขับออกมาได้เพราะนะครับ
อ่านะฮะ
อันนี้ก็คือเป็นแชร์ความรู้กันนะครับ
อ่าเป็นแบบว่าก็ขับออกมาให้ลำโพงยุค 90 เพาะได้
ได้ครับได้ขึ้นอยู่ที่เราเลือกชุดอุปกรณ์ชุด
อ่า นะครับผม
front ของมันนะครับ
อ่าก็คือเพิ่มสุนทรีได้
เพิ่มส่วนที่ได้
ตามต้องการ
นะครับ ต้องการ
พี่อ่ะเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับ
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็
ใจฟ้า
ไล่ฝ้านะครับแต่ยังไม่ได้ต่อนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใส่ไว้ก่อน
อ่า
<laughs> ขอให้มีนะครับ
อ่าครับ
ยังไม่ได้เดินระบบนะครับสรุปมีแล้วใช้งานได้
อ่าสลูปนี่ต้องแบบว่าตัวชัดๆอย่างนี้หายากเนาะ
อันนี้ยังไม่ชัดครับหายาก
ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ยังไม่เท่าไหร่ครับของผมยอมรับว่ายังไม่เท่าไหร่
อ่า อ่า
นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไมค์ขาวแต่ยังไม่ใช่ตัวท็อป
ครับ ครับ ก็คือจะเป็นรถใช้งานล่ะอ่า
รถผมเน้นใช้งานนะครับ แล้วก็ accessory เล็กๆน้อยๆเป็น auto light
อ่า ครับ
ตรงรุ่นนะครับของ Honda นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของ Honda โดยตรงนะครับ
คืออะไรพี่
ก็คือว่าเวลาเรา
อ๋อ auto light เสียงไอแสง
ใช่ครับเวลารถเข้าที่มืดปุ๊บ ถ้าเราเปิด auto ปุ๊บ มันก็จะสว่างโดย auto เลย
นี่ของรุ่นนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เหรอ
Honda s
โอ้โหนี่ครับ
อันนี้มีของผมมี
อ่า ครับผม
นะครับ
พี่แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงภายในต้องหามาได้ให้ครบ
ทีนี้ พอภายในปุ๊บพอทุกคนมีภายในก็อยากจะติดตั้งแล้ว อย่างที่ผมรับติดตั้งนะครับ
ครับ
ผมก็จะมี ส่วนมากของแท้เนี่ย ที่ติดกับรถส่วนมากเขาก็จะไม่ได้ให้มานะครับ
อือฮึเพราะว่ามันก็หลายปีแล้ว
บางอย่างผมก็ มา modify ทำเองนะครับตัวอย่างก็จะเป็นบางตัว
ครับ
ที่ผมมีอยู่ นะครับส่วนตัว
อ่า
U นี่ ไม่น่าอยู่นี่นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเรือใบนี่ของแท้นี่ของเทียบ
ฮะ อ่าเรือใบนี้มันจะอยู่ตรงไหนพี่
นะครับ ตรงที่เสียบอยู่เบาะที่เราพับ
ครับอยู่ตรงกลาง
ขึ้น ที่พับขึ้นพับลงนะครับพับ
ครับผม
ขึ้นพับลงนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เสียบอยู่แล้วก็เบาะ
ฮะ
เสียบกับเข้าของมันอยู่นะครับ
เบาะซ้ายเบาะขวา
ใช่ครับเบาะพิงมานะครับ
อ่าตรงนี้จะอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นงาน handmade
อ่า
ซึ่ง accuracy ก็ เท่ากัน
ครับอันนี้คือของแท้
นะครับ อันนี้คือของแท้ อันนี้ของก๊อปแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ของก๊อปไป
ครับ อ่า
เรามีของแท้มาเราก็เอามาใส่ได้
อ่ะแล้วค่อยอันนี้แพงไหมของแท้ของแท้เท่าไหร่ของก๊อฟเท่าไหร่พี่
ใช่ครับเพราะว่า ถ้าของแท้ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะ
อือฮึ
แล้วแต่ว่าคนขายนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่บอกค่ะ อันนี้ส่วนผมเองเนี่ยผมก็ อันนี้ก็อยู่ประมาณ750 บาท
อืม
นะครับ ประมาณนี้ของผมเบาๆนะครับ
เบาๆ อ่า
อันนี้จะเป็นเรือใบของชุดเบาะอเมริกา
<laughs> อ่าอเมริกาอ่า
ถ้าเราเห็นเบาะอเมริกาก็จะเหมือนของไทยนะครับ แต่มัน
พับได้60-40
พับได้ ใช่ครับ
ครับผม
มันแค่ใส่เรือใบเข้าไปหนึ่งตัวเพื่อให้มันพับ
อ่า
นี่ก็จะเป็นงาน handmade
ครับ
เหมือนกันครับ ลักษณะก๊อปมาจากของ
ราคาเท่ากันไหม
ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 900 ถึง 1,000 บาท
อ่า
นะครับ ไม่รวมติดตั้ง
ครับ ไม่รวมติดตั้งฮะ
นะไม่รวมติดตั้ง
ครับผมเอาไปติดเอง
นะครับ เอาไปติดเองก็ได้ครับ หรือจะไม่มาที่ร้าน
ครับ ให้ติดก็ได้
Coffee 929 ติดก็ได้
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด ยึด belt
ยึดเบล
ถ้าเราทำภายในตัวนอก
ครับ
belt ก็ต้องย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ ในรถเหมือนในรถผมนะมันจะมี belt ถ้าเราเห็น
อ๋อ ครับ
belt มันก็จะ ทะแยงจากกาบลงมานะครับ
ครับอ๋อเบลหลังเนี่ยเหรอพี่
ถ้า ใช่ครับ ถ้าส่วนตัวบ้านเราก็จะอยู่
อ๋อตัวเบลหลังผมว่านึกเอ๊ะผมทีแรกนึกว่าเบลหน้าอ๋อเบลหลัง
ข้างล่าง ใช่ครับ belt หลังนะครับ
ต้องทะแยงมาอย่างงี้
ถ้าเราไปทำตัวนอกเราก็ต้องจัด belt เป็นตัวนอกด้วย มันก็จะต้องออกมาจากตรงนั้นนะครับ
อืมเนี่ย
มันถ้าเป็นรถในบ้านเรามันจะไม่มี
ครับ
เขาเรียก bracket ยึด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นงาน handmade สำหรับการยึด bracket
ครับ
นะครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นชุด belt อันนี้
ก็จะใส่ belt หลังได้
ใช่ครับ อันนี้ส่วนมากก็จะไม่มีมาเป็นตัว L นะครับรองปลายตัว T ในรถนะครับซึ่งเหมือนไม้ตัว T มันจะมีอยู่ตัว พอสุดไม้ตัว
ครับ
T ปุ๊บ มันก็จะว่างแล้ว มันจะต้องมีชิ้นนี้ไปแปะเพื่อรองมัน
ตัว ทีไอ้เบาะหลังเหรอพี่
ใช่ครับ
ทีตรงเบาะหลังนะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปเปิดในรถดูอีกทีก็ได้นะครับอันนี้เป็นงานที่ผม
เดี๋ยวเปิดในรถให้ดู
modify ขึ้นมาเองก็คือชุดยึดเบาะ นะครับเนื่องจากว่าในรถรุ่นนี้
ครับ
เขาจะไม่มีรูมาให้ นอกจากเป็นตัว
อืม
body แท้ตัวนอกนะครับ
ครับ
มันจะมีรูมา
ยึดเบาะตรงไหนพี่
ยึดเบาะพิง ที่เราพิงขึ้นไปนะครับ
อ่าเดี๋ยวไปดู detail
เดี๋ยวไปดู detail ข้างในนะครับ
อ่า
ปุ๊บ ทีนี้ ถ้าของนอกมันจะ spot จากด้านล่างขึ้นมาของ
ครับ
ทีนี้เราทำงานไม่ได้เราก็ต้องใช้เหมือนตัวบูทเนี่ยครับ วางจากด้านบนลงไปเพื่อยึดให้แน่น
อืม
ทีนี้
ครับ
สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเราอยากทำให้มันเหมือนกับมาจากโรงงาน
ครับ
นะครับมันจะได้แน่น นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ
อ่า ก็คิดมาให้แก้ปัญหา
ใช่ครับ ส่วนตัวนี้ไอ้ตัวเล็กๆ
ของหมด
มันคืออะไร
อ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยก็คือเพิ่งขึ้นทำขึ้นมาใหม่ก็คือจะเป็นชุด ย้ายเขาเรียกย้าย belt นะครับ
ครับ
ย้ายตัว belt ตัวเล็กๆ ที่มันเสียบกับ belt อีกที ซึ่งถ้าเป็นตัวนอกมันจะต้องจุดตำแหน่งที่ติดตั้งมันจะย้ายมาอยู่ข้างๆกันนะครับ
ฮะ
ซึ่งในตัวรถก็จะเหมือนกับตัวนี้เลยคือจะไม่มีมาให้ เราก็ทำบูชตัวนี้มาเพิ่มให้
ครับ
นะครับ
อ่า ไปดูที่รถกันดีกว่าพี่ว่าบูธตัวไหน
ไปดูที่ ใช่
ใช้กับตรงไหน
มันก็ต้องเปิดเบาะสิ
ใช่ นี่ครับพี่หนุ่ม ถอดให้เราดูเลยยอมถอดทุกตุ๊กแกให้ดูเลย โหนี่อ๋อมี belt ขึ้นมาตรงนี้ด้วย
belt ตรงนี้นะครับ ที่เราคุยกันตะกี้นี่
อ่า
เอ๊ะมันอยู่ยังไงหนอ มันอยู่ยังไงหนอ
เออถ้าครบมันต้องมี belt มาด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับเหลืองเดิมเดิม อ่ะ
เรามาดูกันนะครับ อันนี้
น็อตที่เราคุยกันเมื่อกี้
ใช่นะครับอันนี้ ที่เราคุยกันตัวยาวๆที่ยึดขาเบาะนะครับมี2ตัว
ครับ
ก็ฝังละ2ตัวก็4ตัว
ครับ
นะครับ ก็คือจะฝังในนี้เป็นปลอกนะครับอันนี้ก็
ครับ
จะเป็นชุดย้าย belt ที่เราเห็นนะครับไอ้ปลอกเล็กๆสั้นๆใช่เราจะย้าย belt นะครับรูเดิมนี่รูเดิม
อ่ะ ใจเบลเมื่อกี้เนาะปอกเล็กๆครับอันนี้รูเดิมรถไทยบ้านเรา
นี่รูเดิมรูเดิม รูเดิมรถได้บ้านเราพอเป็นรูใหม่ปุ๊บมันจะต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้
ครับ โอ
นะครับตำแหน่งมันจะเปลี่ยนมาเพราะว่าถ้าเราใส่ตรงนี้จริงพอเวลาเราดึง
้
belt มาอ้าวดึงไม่ออกมันจะติดอยู่แค่นี้
ครับ
อ่ะดึงไม่ได้มันติดมันสั้น
ดึงไม่ได้ติดมันสั้นไป
ใช่ครับมันสั้นไปทีนี้
อ่าฮะ โอ้เบลนี่ก็ต้องหามาด้วยพี่
ใช่ครับ
ยังมีขายใช่ไหม
ยังมี <laughs> ยังพอมีครับทีนี้มีคนถามหลายคนอ้าวที่เขาโพสต์กันเอ๊ะไอ้นี่มันคืออะไรที่มันติดแล้วมันผูกเข้าไปมันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวมี
ยังมีนะโอเค ครับ อ่า ครับ
bracket อยู่ด้านในถ้าเราเปิดกล่องตัวนี้มันปิดอยู่มันจะอยู่ข้างในมันจะล็อกอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าฮะ ครับ
ที่เราเห็นมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งมันจะยันตรงนี้ให้มันออกมาอย่างนี้ครับ
ฮะ
ไม่ให้มันพุบเข้าไปอย่างนี้
อ๋อ
เบาะมันก็จะโบที่เราเห็นว่าเบาะมันโบเบาะมันโบแต่ส่วนมากที่ซื้อแบ็คไลท์มามันจะไม่มี
อ่าอ่า ครับผม
bracket ตัวนี้
อืม
ถ้าครบมันจะต้องมี bracket มาอย่างฝั่งนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ
อ่า ครับ
ผมให้ดูฝั่งนู้นผมใส่ดูให้เห็นว่าเนี่ยมันมีใส่กับไม่ใส่
อ่าดูให้เห็นเลย ก็คือถ้ามีกับไม่มีอ่า
ใช่ไม่มีมันก็จะหุบเข้าไป
ครับ
ถ้ามีมันก็จะดันออกมาอย่างนี้
อ่า
มารับกับปีกเบาะที่เราเห็นตัวนี้
โอ้โห detail อือฮึ เชื่อแล้วว่ายอมเถอะจ่ายเถอะติดตั้งเนี่ย
ถ้าครบก็ต้องมีหูตัวนี้นะครับนี่
<laughs> อ่า
ล็อกยางอะไหล่นี่แปะอยู่ตรงนี้นี่
โอ้โห แล้วก็เมื่อกี้ตัว bucket ตรงกลางที่เราบอก
นี่ครับนี่ครับ
นี่ที่สร้างขึ้นมา
ใช่ครับ
ครับผม
เรือใบก็จะอยู่ในนี้ครับนี่
เรือใบที่เห็นนะฮะ
อยู่ในนี้แหวกอยู่ในนี้
ครับ
ในนี้
ของไทยของนอกก็ไม่ต่างกันนะ
ไม่ต่างกันหมายถึงว่า
ไอตัวเรือใบเนี่ยพี่ตรงกลางเนี่ย ต่างไหม
ของไทยไม่มีครับ
ของไทย
ของไทยก็จะเป็นเสียบ
ของทำไหมพี่
ของทำ
ของเราทำเองอ่ะ
อ๋อไม่ต่างครับไม่ต่างแค่รูปร่างหน้าตาไม่สวย
อ่า อ่า อ่าเพราะว่าผมใส่อยู่
แต่ใช้งานได้ <laughs> ใช้งานได้จริงนะครับเพราะสามารถใส่กับ
<laughs> ครับ
ตัวแท้ได้เลย
ครับ
ของเราคือแท้กับเทียมใส่กันได้
อ่าแท้กระเทียมก็ใส่กันได้
สามารถที่จะใส่กันได้ถ้ามีของแท้มา
อ่า ครับก็คือว่า ตัวนี้จะตัวนี้มาแท้หรือเทียบก็ใส่กับตัวนี้แท้หรือเทียบได้อ่าฮะ
ได้ครับได้หมดเลยนะครับไม้ทีก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา
อ่า โชว์มีให้หมดอ่ะ
<laughs> มีให้หมดนะครับก็คือ
อ่า
ลูกค้าที่ เอ๊ะผมมีแค่แบ็คไลท์เบาะติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้ครับชุดเหล็กผมมีให้
ครับ อ่า อ่านี่สบายใจได้
มีจำหน่าย สบายใจได้ครับว่ามี
อ่า ฮะหรือถ้าไม่สบายใจก็ขาย มา
<laughs> เดี๋ยวเราเปิดดูฝั่งนี้มันมีอะไรปึ๊บ
อีกหนึ่ง detail ด้านหลังอ่ะต้อง
มันจะมีกล่องมีกล่องมีกล่อง
พี่
นี่มีกล่อง
ต้องมีนี้มาส่วนมากไม่ค่อยมีป่ะ
ห ลุดหายครับหลุดหาย
มีไหมมีขายไหม
ส่วนมากก็จะติดของใครของมันมานะครับนอกจากจะมีเศษมีอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
ถ้ามีมาครบก็ดีนะครับฝั่งนี้ไม่มีอะไร
ถ้าเป็น
ฝั่งนี้โล่งๆ
อ่า
ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหม
ก็มีเหมือนกัน
โล่งๆแต่เป็นชิ้นใหญ่กว่า
แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีมา
ไม่ค่อยมีมา
เพราะว่าหายไปกับ
หายไป
อ่า
ครับอันนี้จะครบ
งั้นเวลาเลือกซื้อถ้ามีพวกนี้ก็ รีบตะครุบเลยนะ
<laughs> ก็คือครบแล้ว
ก็คือครบถ้าไม่มีก็ต่อราคาลงอีกหน่อยนะ
นะครับ ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้
ทีนี้มันจะมี item หนึ่งหลุมลึกหลุมตื้น
ครับ ครับ
หลุมลึกหลุมตื้น
คืออะไรครับผม
ทีนี้มันอยู่ฝั่งไหนเนาะ จะมีคนพูดอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนี้
หลุมตื้น
พี่ยังไงเอ่ย
ถ้าเราล้วงไปเนี่ยมันจะมีหลุมลึกหลุมตื้นลองเปิดฝั่งโน้นสิครับตื้นลึกตื้นลึก
อ่า เดี๋ยวดูอ๋อสองฝั่งจะไม่เหมือนกัน
ฮะตื้น
ตื้น
เนี่ยครับเห็นไหมมันจะไม่เหมือน
เฮ้ยทำไมฝั่งนี้มี นี่เฉพาะดำหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
หรอทุกอันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ครับเฉพาะรุ่นท็อปที่มี
รถผมไม่เป็นนะ
ABS เขาจะมีกล่องตื้นอยู่ข้างขวาครับ
อ๋อเฉพาะรุ่นท็อปที่มี
ตรงนั้น
ABS นะฮะ
ใช่ ใช่
ถึงว่าของเรานี่รุ่นไม่ท็อปอะเลย
ใช่ เอามาใส่หลอกได้ครับ
<laughs> ว่าเอามาใส่หลอกได้
อันนี้หลุมลึกหลุมตื้นนะครับ
ครับอ๋อนี่
คนก็จะ ผมก็จะเอ๊ะทำไมหลุมผมมันไม่ยาวก็จะเป็นหลุมตื้นๆอย่างงี้
อ่า คือถ้าคุณมีหลุมลึกสองข้าง ก็คือว่าของคุณเป็นตัวธรรมดา แต่ถ้าคุณมีหลุมลึกตื้น
เดี๋ยวจะงงเอ๊ะทำไมผมได้หลุมตื้นมามันถูกว่าถูกครับถูก
มีหลุมลึกข้างหนึ่ง หลุมตื้นข้างหนึ่งก็คือ
มันเป็น option ตัวหนึ่งที่เขามี bracket ติดอยู่ตรงนี้ข้างล่าง
ครับผมก็คือมีเหมือนกันแหละ
กล่องติดอยู่มันก็เลยต้องให้หลุมเนี่ยมันตื้นขึ้น
แล้วอะไรมันได้ราคากว่าพี่
ก็ถ้าแลแบบหายากก็ต้องเป็นหลุม
หลุมตื้น
มันตื้น
อ่า หลุมตื้นนะฮะตัวนี้นะฮะหายาก
เผื่อจะ modify รถต่อทำอะไรต่อเกี่ยวกับการอัปเกรด
นะ ตัวนี้ก็ได้ สลูปก็มีพี่เครื่องหน่อยเครื่องหน่อย
เครื่องนี่ไม่อยากโชว์เลยเป็น
เอ้ยเครื่องไม่ต้องเครื่องไม่ต้อง
เครื่องนี่ D15 ครับเครื่องไม่ต้อง
เครื่องไม่ต้องเครื่องไม่ต้อง เพราะว่าคันนี้เน้น
เน้นติดตั้งภายในครับ
ติดตั้งภายในนะ
กับโชว์สวย
เท่ากับคันนี้เป็นหนูทดลองก่อนใช่ไหมพี่
นี่ ไฟแก้มก็จะเป็นขาวแล้ว สีขาวสีขาวสีขาว
ไฟแก้มขาวมันมีไฟแก้มกี่สีบ้างพี่
ใช่ ก็มีส้มกับขาวครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
คีเลตเหรอ
คีเลตแต่ยังใช้ไม่ได้นะครับคีเลตใช้ไม่ได้
ครับ
ติดไว้โชว์นี่ตัวรับสัญญาณ
อ่า อ่า <laughs> เฮ้ยรับสัญญาณอะไรพี่
รับสัญญาณเซ็นเซอร์รีโมทไงครับ
โอ
มีด้ว้ย
ยนี่ แต่ว่าติดไว้โชว์ครับ
ติดไว้โชว์ครับ
อ่า
ติดไว้โชว์
แล้วก็ พี่ว่าวิวัฒนาการของแต่ง Honda ตอนนี้เป็นไงบ้างสำหรับสามประตูเราคุยถึงสามประตู
ผมว่าสามประตูน่าจะยังไปไกลนะ
ครับ
ยังได้เยอะเพราะว่า ก็เห็นในกลุ่มในเว็บไซต์ก็ยังเล่นกัน
อุ่นหนาฝาคั่ง
ยัง ใช่ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่า ผมก็รับติดตั้งภายในนะครับถ้าเรามีเรื่องเกี่ยวกับภายในอยากจะติดตั้งมีอุปกรณ์มันไม่ครบก็ปรึกษากันได้
ครับ ปรึกษาได้นะฮะ
ยินดีให้คำปรึกษาครับไม่คิดเงิน
ครับหรือแบบอยากจะ
นะครับ
ติดตั้งภายในสมมุติได้ภายในไทยมาอยากจะปรึกษาว่าภายในตัวนอกเป็นยังไงก็ได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับยินดีครับยินดียินดี
อ่า พี่แล้วเขาจะติดต่อไงฮะ
ก็ทางเบอร์โทรศัพท์ครับ 0875830222
ครับ
คุณหนุ่ม
ครับ
นะครับ
เฟซบุ๊กมีไหมพี่เฟซบุ๊ก
Facebook ก็ จิตรกรแก้วเกตครับ
ครับผม ขอทวนเบอร์อีกครั้งพี่
ก็ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ 0875830222 นะครับ
ครับผม
Facebook ก็จะเป็นชื่อจิตรกรนะครับแต่หลักๆผมก็จะอยู่ในห้องของ
อือฮึ
Honda นะครับ
ครับผม
ห้องขายของ
มีเครดิตมีตัวตนจริง
มีตัวตนจริงครับ
อ่าไม่ต้องกลัวโดนนะฮะ
วันนี้ก็มาเจอกันแล้ว
ครับผม
นะครับ
โอเคครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.